Run.
เมนูปลานิลหมกหม้อ
หมกหม้อปลานิล
เออหมกหม้อปลานิล นะครับมีอะไรเนี่ยข่าตะไคร้แล้วก็ ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็หอมแดงพริกแล้วก็มีผักชีต้นหอมนะครับ นี่ทีเด็ดเราอยู่ที่พริกนะครับ นี่เอาหั่นเลย กล้องมืดๆเนาะมันมืดๆนะกล้องโทรศัพท์พี่ ปรับแสงนะ เออ นี่ก็ได้วะ แม่ตามพริกเอามือออกหน่อยเอามือออกหน่อย
โอ้เผ็ด
มีทองใส่น้ำเว้ยโอ้ยแต่แสบ หมกหม้อปลานิล รอชมครับ มาแล้วขิงข่าตะไคร้ นี่ก็เป็นหอม หอมแดงเนาะ เตรียมครับเตรียมพร้อม หอมมากเลย นะครับก็ใส่ซันไลต์ด้วยเฮ้ยไม่ใช่นะครับ เราจะล้างนะครับปลานิลซื้อมาจากตลาดนะครับโลสองขีดครับ ล้างโลด โทรศัพท์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดูวิธี ปรุงนะครับตอนนี้ล้างปลานิลเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะใส่พริกดูนะครับโอ้
ว้าว
พริกที่ตำไว้นะครับ นะครับ คือหมกหม้อปลานิลเนี่ยเราจะปรุงไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าไปปรุงตอนตอนทำเนี่ยเวลา เวลาเราผัดเวลาเราคั่วไปเนี่ยมันมันจะทำให้ปลาเละนะครับเพราะนั้นต้องปรุงไปเลยนะครับ นะ นี่ก็ใส่เกลือครับ
ผงชูรส
ผ้าผงชูรสนะครับ เพื่อความนัวนะครับใส่หลายแสบหลายครับ ใส่น้อยแสบน้อย โอ้ยเนาะ นี่เป็นสูตรขอนแก่นนะครับใส่รสดีด้วยนะครับปลาเข้าไป ใส่สไลด์ด้วยไหมนะ เออ ใส่สไลด์ไปด้วยก็เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องสืบ โอเค ใส่รสดี ต่อไปก็จะใส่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 
ปลาร้า
ปลาร้า ปลาร้านะครับ ปลาร้าของ ไม่ออกโฆษณาดีกว่าครับ ดูเอาเองนะครับ นะ เรา ไม่มีใครจ้างโฆษณานะครับ จ้างด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ใส่ปลาร้าไปสองทัพพีสอง ไอเขาเรียกอะไรวะทัพพีหรืออะไร
สองช้อนสองทัพพี
สอง สองทัพพีนะครับ ปึ๊บนะครับ นี่ทีเด็ดหอมมากผมหอมเครื่องมากเลยนะครับ มีข่ามีตะไคร้มีหอมแดงใบมะกรูดรากผักชีแล้วก็พวก ต้นหอมนะครับใส่ไปเลยหอมมาก
Wow.
เดี๋ยวไปถ่ายทางนี้ดีกว่า นี่จะได้เห็นเนาะ นี่ น่ากินมากนะครับ นี่ใบมะกรูดนะครับ อืม โอ้นี่มันเหมือนลุย ลุยสวนเลยอ่ะปลานิลลุยสวนนะครับใส่หมดเลย
Wow.
กดสไลด์ใส่นิดนึงเฮ้ยพูดเล่น โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนทำนะครับตอนทำกับหม้อไฟฟ้านะครับ เนื่องจากที่บ้านไม่มีอะไรเลย ไม่มีแก๊สมีนะครับแต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็ใช้ไฟฟ้าเป็นหลักเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างนอกครับ มาแล้วหมกหม้อปลานิล โอ้ตัวใหญ่มาก นี่นะครับ ใกล้จะได้กินแล้วหมกหม้อปลานิลสูตรขอนแก่น โอ้ หอมมากครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับหมกหม้อปลานิลข้าวเหนียวนะครับที่เราหุงกันเมื่อสักครู่ นะครับดูหน้าตาหน่อย นี่ นี่ข้าวเหนียวนะครับ นี่เขาชอบกินแบบนิ่มๆนะครับแฟนนะครับ <coughs> ผมกินข้าวข้าวสวยนะครับ <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตกิน ข้าวก่อนเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ยู